สวัสดีครับบล็อกซิพงมิวสิกครับเดี๋ยววันนี้พาหากระดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้เป็นงานเปลี่ยนเฟตตอนนี้เปลี่ยนเฟตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเฟตที่ใช้นะครับ2 4งจุห้ามมตรนะครับ2 4 5จ mm ุดสห้ามิมินนะครับคลิปที่แล้ววัดผิดเป็น2.2องจุดสองนึ่องจากใช้มือเดียวแต่ตอนนี้คีบให้ดูแล้วนะครับ เฟดที่เราจะใช้นะครับมีความกว้างขนาดเฟตอยู่ที่2.45ม mm ิลลิเมตรนะครับตอนนี้เปลี่ยนเฟตเสร็จเรียบร้อยบริเวณนี้จะเป็นนัดนะครับตัวนี้นี่คือนัดนะครับนัดก็จะวางอยู่ในร่องตัวนี้นะครับเพื่อทำให้สายเนี่ยพาดเข้าไปที่บริเวณคอกีตาร์ งานเฟดนะครับเรียบร้อยทำคาวเฟดให้ใหม่แล้วนะครับ Radius ของเขานี่คือ12บองแต่พอผมทํำคาวตัวนี้ทํำคาวเป็น14นะครับ14นิ้วเดี๋ยวต่อไปก็จะทำเ Radius ของเซตเดนนะครับเป็น14เช่นกันแล้วก็จะทําการ Set Up ลองดูนะครับว่าผมเปลี่ยนถึงเฟตที่เท่าไหร่ถ้าดูไม่ออกแสดงว่าเฟตมันกลมกลืนกันนะครับวิธีการดูเฟดอันนี้ดูง่ายๆด้วยสายตานะครับถ้ามองไม่ออกว่าเนี่ยว่าผมเปลี่ยนถึงเฟตที่เท่าไหร่เนี่ยก็แสดงว่ามันกลมกลืนกันไปแต่จริงเรามีเครื่องวัดนะครับเรามีวิธีเช็ค เรามีทั้งเครื่องวัดเรามีทั้งตัวเช็คเฟรดงานเฟรดนะครับเป็นงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้ทักษะค่อนข้างจะเยอะครับเนื่องจากมันเป็นวัสดุที่ขั้นอยู่บนไม้นะครับทำให้มันเกิดโน้ตในคอกีตาร์เพราะฉะนั้นทุกเฟรตมีความสำคัญหมดนะครับหนึ่งเฟรตเนี่ยมันจะมี6กโน้ต แต่ที่มันเรียงลาดับได้หลายแบบนะครับพอเล่นเป็นคู่เสียงอีกก็มีความซับซ้อนเข้าไปอีกงานเฟดตัวนี้ก็ถือว่าเส็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับการทำเฟดลักษณะแบบนี้มันเรียกว่าการทำเฟดทดแทนนะครับเปลี่ยนเฟดเป็นบางช่วงเฟดอย่างที่ผมบอกอะผมไม่แนะนําตอนแรกไม่แนะนาให้ให้ไปทําการเฟดอัพเลยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟดนะครับในกรณีถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟ,ด,นนเเนเฟดตั้งแต่แรก เพราะเฟดช่วงต้นคอเนี่ยเสียหายมากการที่เราไปทํางานเฟตอัพนั่นหมายถึงว่าเราหนีงานเฟรดนะครับหนีงานเฟดออกไปหนีงานที่มันเกิดปัญหาออกไปคือเฟดเข้าไปแบบพอเฟดไปแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าเรามาทำเฟดเนี่ยเราก็ต้องมาแก้นัดต้องมาเปลี่ยนแซดเดิลเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจุดนี้เฟดเกิดปัญหาเราก็พุ่งตรงไปที่ปัญหาเลยนะครับมองปัญหาให้ออกแล้วก็แก้ไขมันมันจะจบเลยนะครับ นะครับอย่างนี้ว่าพอเราทำปัญหาพอเราแก้ปัญหาได้เนี่ยจัดการปัญหานั้นได้จบคือจบเลยนะครับกีตาร์ตัวนี้มันจะเปรียบเสมือนกีตาร์ใหม่เลยเปรียบเสมือนกีตาร์ใหม่ที่ออกจากออกจากแห้งมาเลยออกจากร้านมาเลยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้ทาเฟรตใหม่แล้วก็ได้การเซตอัพที่ดีพอเซตอัพที่ดีจะทําให้เราเล่นง่ายนะครับกีตาร์ผมบอกเพื่อนๆเสมอว่าได้กีตาร์มาใหม่ยไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่มือสองมือสามือสี่ก็าช่างนะครับ พยายามเช healthy, identify, ็คก่อนเช็คกีตาร์ตัวเองก่อนแล้วก็เปลี่ยนสายเฟตอัพให้มันดีนะครับถ้าเช็คไม่เป็นถือไม่ให้ทงช็อปเช็คได้นะครับการเช็คไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้มีอะไรเลยผมจับกีตาร์แป๊บเดียวผมดูผมรู้เลยนะครับว่าจะต้องทําอะไรแต่ถ้ากีตาร์มันเล่นดีอยู่แล้วก็พอใจอยู่แล้วก็ข้ามสเตปนี้ไปได้นะครับไม่เป็นไรแต่เบื้องต้นเนี่ยพยายามเซตอัพก่อนกีตาร์มันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่งานเซตอัพนะครับมันจะเล่นง่ายไม่ง่ายมันอยู่ที่เซตอัพเลย ก็คลิปนี้มีเพียงเร่าวๆประมาณนี้นะครับงานเฟลดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปของงานเฟดนะครับของตัวนี้เลยก็จะเป็นการใส่อะไรเข้าไปทั้งหมดพอใส่อะไรปุ๊บเปลี่ยนสายนะครับทําการเซตอัพปรับจูนอีกหนึ่งรอบนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ